แกงใส่ข่าจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเทน้ำเทน้ำก่อนอืมถ้าเทหมดในล้นถาด จ้ะมากินด้วยกันจ้าทุกคน
พร้อมกับผักนี่ค่ะอ่อน นี่เลยผักตามนี้ มากินกันจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้แม่วาพากินแกงเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง เห็ดเผาะใส่ข่าอ่อนจ้ะ อันนี้ไม่อีกนะพี่น้อง ผักอะไรนะอ่าลืมแล้วอ่ะเมื่อกี้ผักติ้วผักติ้วจ้ะ
มีผักติ้วด้วยจ้า
เนี่ยผักติ้วจ้ะ มีน่องไก่แล้วก็
อือหือ
มีข่าอ่อนจ้ะแม่ส่งมาจากอุบลอีกแล้วจ้ะ
เห็ดแตกเปาะๆในปากเลยจ้า
อืมอืม
ขอช้อนเลยค่ะอยากซดน้ำอ่ะ
เห็ด เห็ดเผาะแต่เปาะๆแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำมันส้มดีดีจ้ะส้มส้มมะขามเลยแล้วก็ส้มไอ้ปักในผักติ๋วน้ำจ้ะ
ผักติ้ว
จ้ะน้ำกัน อืม ส้มแซ่บ อืม แซ่บจ้ะ
อยู่ผักสลัดด้วยจ้ะ
อืม เออจักปีวะเนี่ยสองสามปีมั้งพี่น้องเพิ่งได้กินเนี่ยจ้ะ
อืม หนูเพิ่งกินไม่นาน
อืมอ๋อ
ในคลิปด้วยแหละ
อืมอืมอืม
ลืมไปแล้ว
ซื้อในหมู่บ้านเศรษฐกิจอ๋อใช่ใช่ บ้านเศรษฐกิจโลละ โลละห้าร้อยมั้งขีดละห้าสิบป่ะหรือหกสิบมั้งตอนนี้
ไม่รู้ แพง มันแพงกินคำละหน่วย
อืม ข่าอ่อนจ้ะ
น้ำปลาเอาใจนี้อร่อยมาก
อืม
มีน่องไก่ด้วยจ้ะ
อืม แซ่บครับพี่น้อง ค่ะ นี่ข้าวเหนียวนั่นจ้ะพี่น้อง ป๊าด อร่อยป๊าดแซ่บ
ฟาสเลย
ใส่หลายๆหน่วยพี่น้อง อืม อืมว่าจะตำแจ่วแล้วลืม
ทำแจ่วอะไร
ตำแจ่วมาจ้ำมาจิ้ม อร่อย
กินเกลี่ยน้ำมาได้แหละ อร่อยแล้ว
ยำแตกเปาะๆในปากพี่น้อง แซ่บ
เคี้ยวยังอ่ะ หนูเนี่ยเคี้ยวยัง
เห็ดมันเห็ดมันกรอบนะ
อืม แกงเห็ดเผาะ
ไม่ว่าแกงบางร้ายพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เทเบิดจ้ะมันหลาย
จะล้นค่ะ
อันบ่ทันได้ล้างก็มีจ้ะพี่น้องแม่วามานั่งขูดขูดจ้ะ ขาอ่อนพี่น้องแซ่บแซ่บ แม่ไปส่งมาสองโลครึ่งจ้ะ สองโลครึ่งก็แม่วานั่งขูดเกือบเบิดจ้ะพี่น้องนั่งขูดกับ อุ๊ยตั้ง
ทั้งวันอ่ะ
เกือบเกือบเบิดมื้อจ้ะ แบ่งไปให้พี่สาวนำจ้ะพี่สาวเพิ่นบ้านใกล้ๆกันเนี่ยจ้ะ พี่สาวแบ่งให้ให้หลายเติบอยู่จ้ะ ข่าอ่อนนำให้แฟนเอาไปให้
ข้าวเหนียวมันแข็งมันโดนลมมั้ง
มันน่าเป็นลูกใหม่ ใหม่ น่าเห็ดขาวๆอ่อนดีมากนะ
อืม
ใบผักติ้วพี่น้อง ใบผักติ้วเอ่อส้มๆ
เปรี้ยวไหม
มันก็เปรี้ยว มันก็เป็นแบบกรอบๆหอมๆใบแมงลักด้วย แต่ความเปรี้ยวออกมาหมดแล้ว
อืม ไม่
หน่อใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่
มันแข็งนะ
อืม
อืมกินลูกแข็งแล้วมันแบบข้างในมันเหมือนแปลกๆอะ
ไม่แปลกถ้าลูกใหญ่ๆมันก็แก่ มันแก่มันจะเป็นแบบสีดำ ก็คือเรียกอ่อน ก็สีขาวอย่างนี้อ่อนตัว อืมมันเป็นเนี่ย มันชีเล็กๆอ่ะก็แก่นะคะเป็นดำๆ มันกินน้ำกันกับพี่น้อง
ไม่กินไก่เหรอ
ไก่มันกินบ่อยแล้วอ่ะ มันเผ็ด กับผัก ยังไงพี่น้อง อืมอร่อยดีดี แกงเปรี้ยวๆมันถึงจะอร่อยไม่เปรี้ยวก็ไม่อร่อยนะ
อืม
แม่กินข่าเยอะป่ะเหมือนกันตอนไปตรวจน่ะหมอบอกว่า จะกินได้กินอะไรหรือเปล่ายา มันยาสมุนไพรไหมพวกของต้มอะไรไหมต้มยาสมุนไพรไหมเขาบอกถามแม่
ทำไมอ่ะ
สงสัยตรวจเลือดแล้วมันเป็นแบบมีสมุนไพรมีพวกอะไรด้วยมั้ง ไม่รู้ว่าไม่ได้กินนะบอก
มันดีหรือไม่ดี
เขาไม่พูดเลย
มันไม่ถาม ถ้ามันหนูถาม
อ๋อ
อืม เวลาเขาตรวจเขาเจออะไรเงี้ยอันนี้อะไรเหรอคะ อืมเนี่ยหนูถามเลย
ไม่ถามฟังเฉยๆ
อืมชอบถามแหละ
ไอ้ถามกูบอกว่ากินไม่ได้นะกูว่ามันคิดมากอีกไม่อยากรู้
ก็กินน้อยๆกินน้อยๆได้ไหมคะเนี่ยถาม
กาแฟหมอไม่ให้กินแต่แม่ก็กินตอนเช้าแต่ทุกวันกินนิดหน่อย
เปรี้ยว มันสม สม
สมสมแซ่บจ้ะ ส้มมะขามเปียกนำพี่น้องก็ส้มใบผักติ๋วจ้ะ แม่มันส่งใบผักติ๋วมาให้นำ <chuckles>
ให้พร้อมแกง
อืม
ผัดผัดน้ำใบยะนางแต่ว่าหนูไม่ใส่ก็ก็โอเคอร่อย
อืมบางคนก็ใส่ใบยะนางบางคนก็ไม่ใส่แม่วาไม่ไม่ชอบใส่ใส่มันก็ดีนะแบบใบยะนางบำรุงหัวใจ
อืม
ยังไม่ได้ซื้อมา แซ่บครับพี่น้องแตกเปาะๆนะพี่น้อง
ยำแตกปะปะในป่าเลยจ้ะ
อืมอืม
แอบไปดูช่องคนอื่นเขามาด้วยแหละเขากินนะโอ้น่ากินนะแต่ละคน อิ่ม กินลูกเล็กลูกน้อย เหลือหมดแล้วไก่หมดเหนียวไม่หมดอ่ะเห็นไหม
กินแล้วไม่ได้กินเห็ดแกงเห็ดเผาะนี่ขาอ่อนพี่น้องหัวขาอ่อนแซ่บแซ่บหวานจ้ะ
ว่างมาซดน้ำ
เวลาเยอะเลยไปก่อนเนาะ
อืมแม่ฝากช่องแม่
อืมไม่ฝากก่อน
ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บด้วยจ้าฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนะคะ
ส้มตำ
เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้จ้าบ๊ายบายจ้าคลิปนี้
เดี๋ยวแม่ว่าไปกินต่อพี่น้องไม่นั่งคุยกินเหรียญจ้ะไม่ได้หลายจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมจ้ะพี่น้องจ้าไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า